สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วหยุดรับส่งผู้โดยสาร
ครับ
ที่สถานีบ้านโป่งและสถานีนครปฐมเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ครับผม โอเคออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับก็จะไปจอดที่สถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองหกสอง จากสถานีสวนสนประดิพัทธ์ปลายทางกรุงเทพกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีนะครับ วันนี้ก็กลับมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะหลังจากที่ว่างเว้นไปนานเลยนะครับพอดีติดแข่งต่อปัญหานะ โอเคมาแล้วนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบถึงชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่สองหกสองรับส่งผู้โดยสารจากสถานีสวนสนประดิพัทธ์ไปทางสถานีกรุงเทพค่ะ สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้ว จุดรับส่งผู้โดยสารที่ป้ายหยุดรถสะพานจุฬาลงกรณ์สถานีเก็บเสมียนและสถานีโพธารามเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอเคออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับก็จะไปจอดที่ที่อยู่รถสะพานจุฬาลงกรณ์เป็นที่ต่อไปนะครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุไหงโกลกกำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีนะครับ โหตอนนี้เปิดไฟมาเลยนะครับ คิว เอส วาย นะครับหมายเลขห้าสองสามหนึ่งนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งเจ็ดหนึ่ง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุไหงโกลกค่ะ
โอ้ วันนี้คึกคักพอสมควรนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ แต่ละตู้นะ โอเค เดี๋ยวขอตัดไปตอนที่รถออกเลยนะครับ
สิบบาทสิบบาทเลยจ้า ประเดิมจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
เรียกได้เลยนะคะ
โอเคติดขัดนิดนึงนะ ขออภัยด้วยนะครับ ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ ก็จะไปจอดที่สถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ ครับ ก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่ สามสิบเจ็ด และ สี่สิบห้า รับส่งผู้โดยสารจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ <laughs> ปลายทางสถานีสุไหงโกลกและบาดังเบซากำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีนะครับ ขออย่างเดียวนะ อย่าเปิดไฟตรงหน้าแล้วกัน ไม่งั้นเดี๋ยวไม่เห็นนะครับ คิว เอส วาย นะ หมายเลข ห้าสองสองเจ็ด นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สามสิบเจ็ดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีสุไหงโกลกและขบวนรถด่วนพิเศษขบวนที่สี่สิบห้ารับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางสถานีปาดังเบซาขบวนรถทั้งสองขบวนจะพ่วงรวมกันมานะคะ
ก็ถ้าเกิด ตอนต้นคลิปพูดติดๆขัดๆก็ต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> ถ่ายครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์เลยนะครับ ก็หลังจากที่ถ่ายรถไฟช่วงปีใหม่ไปก็เว้นว่างไปยาวเลยนะเนื่องจากผมติดแข่งตอบปัญหาประวัติศาสตร์นะก็ทุกคนคงจะได้เห็นกันแล้วเนาะ ก็ที่เห็นไกลๆนั้นไม่ใช่หมอกนะอันนั้นคือควัน <laughs> ช่วงนี้ฝุ่นก็เยอะเหมือนกันนะยังไงทุกคนก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปตอนที่รถออกเลยนะครับ
ผู้โดยสารสำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอเคออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับก็จะไปจอดที่สถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ ครับก็ตอนนี้ขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่สามสิบเอ็ดจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางชุมทางหาดใหญ่กำลังจะเข้าจอดสถานีราชบุรีแล้วนะครับ <coughs> โหจ้าเลยนะรอบนี้ <laughs> อาจจะไม่เห็นในกล้องนะขออภัยด้วยนะ พี เอส วาย หมายเลข ห้าสองสี่หนึ่งนะ โอ้โหแมงเม่ากระจายเลยนะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยค่ะขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่สองเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารัตน์ขบวนที่สามสิบหนึ่งรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ค่ะ
ตอนนี้แมงเม่าเยอะพอสมควรนะครับ แต่พอรถเข้านี่บินกระจายเลยนะ <laughs> อันนี้ก็เป็นขบวนสุดท้ายแล้วนะในวันนี้นะครับ ก็อยู่จนมืดเลยนะ โอเคเดี๋ยวขอตัดไปตอนรถออกเลยนะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจึงรับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีหัวหินเป็นสถานีต่อไปค่ะ
โอเคออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วนะครับ ก็จะไปจอดที่สถานีเพชรบุรีเป็นสถานีต่อไปนะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ